สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลก Digital กับรายการ Cyber City ครับ และหน้าที่ในการพาทุกท่านไปเรียนรู้ เพื่อที่จะเท่าทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆนั้น เป็นหน้าที่ของผมและรายการ Cyber City ครับ Cyber City มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย เริ่มต้นกันด้วยเทคโนโลยีของรถยนต์ยุคใหม่จากงาน ไอ ที Expo ระดับโลก International CES สองพันสิบห้า จากนั้นไปพบกับน้องเก่ง วันนี้น้องเก่งแอบบอกว่าคนชอบโดรนพลาดไม่ได้ครับ และไปฟังเสียงของประชาชนคนไทยนะครับว่าเขาคิดอย่างไรกับการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือครับ จากนั้นไปออกกำลังกายในแบบ Cyber City กันครับ ทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ใน Cyber City วันเสาร์นี้แล้วเจอกัน